เมาส์ gaming นะครับ ตัวนี้เป็นเมาส์ gaming รุ่น Optical Mouse นะครับ มีปุ่มปรับ DPI 3 ระดับเริ่มต้นตั้งแต่ 800 1,200 แล้วก็ 1,600 นะครับผม วัสดุตัวนี้เป็นวัสดุ ABS แข็งแรงทนทานแน่นอน สามารถใช้งานกันได้อย่างยาวๆเลย และที่สำคัญเนี่ย ตัวนี้เป็นระบบ Multiple Mouse Sensor นะครับผม ตัวนี้จะช่วยให้เมาส์มีการลากเมาส์ได้อย่างเสถียรขึ้น ไวขึ้นและไม่ delay นะครับผม ตัวนี้เป็นเมาส์ gaming นะฮะ รุ่น Y Mouse Scorpion G25 นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นเมาส์มาโคร 6 ปุ่มนะครับผมมีความแม่นยำสูงนะครับมีน้ำหนักเบาสายถักทนทานนะครับผมเชื่อมต่อด้วยพอร์ต USB นะครับผมตัวข้างๆนะครับจะมีไฟ RGB ครับสามารถเปลี่ยนสีได้ถึง 7 สี จุดเด่นของเจ้าตัวนี้เนี่ยคือสามารถปรับ DPI ได้หลายระดับนะครับผมตั้งแต่ 800 ไปจนถึง 3,200 เลยนะครับผมตัวนี้เป็น Elit เมาส์ไร้สายนะครับเป็นรุ่น Wireless Mouse Viper BM 400นะครับผมดีไซน์ภายนอกของมันนะฮะตัวนี้จะเป็นสีดำเงินนะครับผมรูปทรงเนี่ยเหมือนหุ่นยนต์นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเมาส์ไร้สายคือไม่ต้องใช้สายนะครับใช้โดยการเสียบพอร์ต USB คือ USB เนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านหลังนะครับผมตัวนี้เสียบพอร์ต USB ไปแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับผมส่วนการใช้งานเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะมีปุ่มตรงนี้นะครับเป็น off on คุณลูกค้าอยากใช้งานขยับไปที่ on นะครับผมไฟแดงก็จะติดอย่างนี้นะครับผมตัวนี้เป็นเมาส์ไร้สายโดยการชาร์จผ่าน USB port นะครับผมตัวนี้สามารถปรับ DPI ได้สูงสุดอยู่ที่ 1,600 นะครับผม
เมาส์ gaming นะครับผมชื่อรุ่นว่า Thunder Scorpion 306 นะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นเมาส์สายนะฮะ มี DPI สูงสุดเนี่ยถึง 1,600 DPI ตัวสายของมันนะยาวประมาณ น่าจะ1.50 เมตรนะฮะ ใช้งานได้ทั้งเล่นเกมทำงานพวกกราฟิก หรือว่าทำงานออฟฟิศอะไรพวกนี้ฮะ ตัวนี้จะตอบโจทย์ได้หมดเลยนะครับผม